พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
ในครัวของเรานะครับมีพาสต้าติดครัวไว้ปลอดภัยสุด อย่างวันนี้นะครับผมมีเส้นเฟตตูชินี่แฟลตของแอ n เนซี่นะครับมีซอสคาโบนาร่าของแอ n เนซี่มีแซลมอนลมควัน แล้วก็มีไข่ไก่ เราสามารถทำเมนูสุดพิเศษได้แล้วครับ เราจะมาทำเฟตตูชินี่คาโบนาร่าแซลมอนลมควันครับในการทำ poached egg เพื่อให้ไข่ขาวเขาไม่กระจายออกแบบฟุ้งๆทั่วไปหมดนะครับสิ่งที่ช่วยคือนี่เลยครับน้ำส้มสายชูครับใส่ลงไปในน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวพอน้ำของเราเริ่มเดือดเนี่ยเราจะลดไฟให้เขาแบบว่าเดือดเบาๆก็พอนะครับแล้วก็หยอดไข่ลงไปตรงกลางครับใช้ช้อนครับผมคนน้ำให้เป็นน้ำวนใช้ไฟอ่อนๆครับผมให้ไข่ขาวเนี่ยเซตตัวดีใช้เวลาอยู่ประมาณ2นาทีครับในขณะเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการหยุดความร้อนเรามีถ้วยน้ำเย็นไว้อีกถ้วยหนึ่งครับเอาละครับพอไข่ขาวเซตตัวนะครับเนี่ยด้านในไข่แดงของเรายังนุ่มๆอยู่นะครับเราตักขึ้นเลยครับใส่ลงไปในน้ำเย็นนะครับสูตรนี้เราเสิร์ฟ2ที่ใช่ไหมครับทำซ้ำอีกฟองครับผมเย็นแล้วนะครับเราก็นำออกมาพักนะฮะนอกจากน้ำส้มสายชูนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ poached egg ออกมาสวยก็คือความสดของไข่จินตนาการออกไหมครับว่าไข่ที่สดใหม่เนี่ยไข่แดงเขาจะลายล้อมด้วยไข่ขาวรอบๆนะครับและไข่แดงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเผื่อพอไข่เราเก็บไว้นานครับไข่ขาวจะเริ่มกลายเป็นน้ำไข่แดงก็จะโยไปขวาไปซ้ายไม่อยู่ตรงกลางนะครับไข่ของเราเนี่ยอยู่ในน้ำเดือดประมาณ2นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแช่น้ำแข็งอย่างน้อยก็ควรจะ1นาทีมาถึงเรื่องของเส้นพาสต้านะครับ Agnesi Fettuccine Flat คือ choice ที่พลเลือกสำหรับเมนูนี้ครับเส้นตัวนี้นะครับลักษณะของเขาก็คือเส้นยาวแบนครับ Fettuccine Flat ของ Agnesi ที่ตัวเส้นนะครับจะมีริ้วยาวขนานมาริ้วเนี่ยครับทำให้ช่วยจับตัวซอสได้ดียิ่งขึ้นเส้นตัวนี้ใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente ไม่นานเลย6นาทีเท่านั้นเองครับน้ำเดือดนะครับพลใส่เกลือครับผมเวลาต้มเส้นเรากดเส้นลงไปในน้ำแล้วเนี่ยนะครับเราต้องคนเขาเป็นระยะนะครับอันนี้ใช้อยู่ที่160 กรัมนะครับสำหรับ2 portion ในขณะเดียวกันนะครับ smoked salmon เนี่ยจริงๆแล้วทานดิบได้เลยนะครับแต่สูตรนี้เรามี2ส่วนส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราใช้แต่งหน้าส่วนที่เราใส่ลงไปผัดนะครับนี่ครับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตัวน้ำมันมะกอกเขาก็จะมีกลิ่นหอมนะครับของ smoked salmon ตัวช่วยของพลในเรื่องของรสชาติคาโบนาร่านะครับรสชาติที่เด็กๆทุกบ้านชอบแนะนำครับซอสตัวนี้ติดไว้ทุกบ้านได้เลยนะครับซอสคาโบนาร่าของแอ n เนซี่นะครับมีส่วนผสมของเนื้อเห็ดอยู่ในตัวซอสด้วยนะครับน้ำต้มเส้นเล็กน้อยนะครับ แต่งรสนิดนึงครับเลมอนครับคือเลมอนเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ากันได้ดีกับแซลมอนนะครับรวมถึงผักชีลาวครับอันนี้ผลสับเป็นใบเล็กๆนะครับไม่ต้องเยอะครับตอนนี้เส้นพาสต้าของเราครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเส้นพาสต้านะครับร้อนๆใส่ลงไปได้เลยครับคลุกเคล้ากับซอสที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็จะได้คาโบนาร่าในรสชาติใหม่นะครับหลายคนก็จะคุ้นเคยกับคาโบนาร่าที่มาพร้อมกับเบคอนนะครับคนที่ไม่ทานหมูหรือว่าอยากให้คาโบนาร่านะครับมี อรรถรสที่เบาขึ้นแซลมอนเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับเอาละครับเสิร์ฟลงจานใหญ่ๆ2จานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับและนี่ก็คือคาโบนาร่าในรสชาติที่แตกต่างนะครับรสชาติก็จะสว่างขึ้นมากทีเดียวครับเฟตตูชินี่คาโบนาร่าแซลมอนรมควันครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ